ปริยาปันนาปริยาปันนทัสสนวาระ กามธาตุ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด บรรดาขันธ์ห้า ขันธ์ไหนนับเนื่องในกามธาตุ ขันธ์ไหนไม่นับเนื่องในกามธาตุ ละถึง บรรดาจิตเจ็ด จิตไหนนับเนื่องในกามธาตุ จิตไหนไม่นับเนื่องในกามธาตุ รูปขันธ์นับเนื่องในกามธาตุ ขันธ์สี่นับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี อายตนะสิบนับเนื่องในกามธาตุ อายตนะสองนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี ธาตุสิบหกนับเนื่องในกามธาตุ ธาตุสองนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี สมุทัยสัจนับเนื่องในกามธาตุ สัจจะสองไม่นับเนื่องในกามธาตุ ทุกขสัจนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี อินทรีย์สิบนับเนื่องในกามธาตุ อินทรีย์สามไม่นับเนื่องในกามธาตุ อินทรีย์เก้านับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี อกุศลเหตุสามนับเนื่องในกามธาตุ เหตุหกนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี กัปพลิงการาหารนับเนื่องในกามธาตุ อาหารสามนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี ผัสสะหกนับเนื่องในกามธาตุ มโนวิญญาณธาตุสัมผัสนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี เวทนาหก สัญญาหก เจตนาหก จิตหก นับเนื่องในกามธาตุ มโนวิญญาณธาตุนับเนื่องในกามธาตุก็มี ไม่นับเนื่องในกามธาตุก็มี